ปั๊มน้ำเปิดเองตัดเองเหมือนมีผีสิงครับ ซึ่งต้นเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังครับ อย่างแรกนะครับ เกิดจากการที่มีน้ำรั่วในระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อก๊อก สายยาง ซิงค์ล้างจาน หรือคอหาชักโครกนะครับ หากมีรอยรั่วในระบบ แม้มีเพียงนิดเดียว ปั๊มน้ำก็จะคิดว่ามีการใช้งานน้ำนะครับ จึงเกิดการทำงานเอง ข้อที่2นะครับ ถังแรงดันลมเสื่อม หากถังแรงดันลมเสื่อม หรือปะเก็นเสื่อมนะครับ ก็จะเกิดการรั่วของลมนะครับทำให้แรงดันลมตกไว เกิดการทำงานของปั๊มเองอัตโนมัตินะครับ ข้อที่ 3 ครับ สวิตช์ pressure ทำงานผิดปกติ บางครั้งที่เราใช้งานไปสักพักแล้วนะครับ pressure switch จะเสื่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิม อุดตัน หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากท่านเป็นคนธรรมดา มีความกังวลเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ให้จ้างช่างมาดูก็ได้ครับผม ข้อ 4 อาการนี้เจอบ่อยคือมีอากาศในท่อนะครับ ระบบปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็นปั๊มบ้านหรือปั๊มการเกษตรนะครับ ต้องไม่มีอากาศในระบบท่อนะครับ ถ้าหากมีแรงดันในท่อจะตกไวมากทำให้ปั๊มทำงานเอง และตัดถี่บ่อยขึ้นครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 แรงดันไฟไม่เสถียรนะครับ จะทำให้ปั๊มน้ำทำงานผิดปกติ ซึ่งปั๊ม Torque Smart Series ของเราครับ มีหน้าจอแสดงสถานะ หากเกิดปัญหาแรงดันไฟตกนะครับ ก็จะมีการแสดงผลขึ้นมาครับ ตรงหน้าปัดตรงนี้เลย ซึ่งหากเกิดปัญหานี้คุณสามารถติดต่อช่างเพื่อมาดูอาการครับผม หวังว่าคลิปนี้จะสามารถไขข้อสงสัยให้ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ